โรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่อันตรายที่อาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงได้ค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้วิธีการรักษาและควบคุมโรคนี้ได้สำหรับคลิปนี้ค่ะสุ่ยมี สอง วิธีที่จะช่วยทำให้โรคนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำร้ายคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สุ่ยจากเพจบ้านสูงวัยใส่ใจสุขภาพค่ะ การรักษาโรคความดันโลหิตสูงนะคะ จะมี สอง วิธีก็คือ หนึ่ง การปรับการใช้ชีวิตประจำวันและ สอง การรับประทานยาลดความดันตามที่แพทย์สั่ง แล้วเราควรจะใช้วิธีการไหนในการรักษาหรือว่าควบคุมโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเราก็ต้องดูค่ะว่าเราเนี่ยมีภาวะโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ หนึ่งถึงสาม ก็คือขึ้นอยู่กับว่าความดันของเราเนี่ยที่มันสูงเนี่ยมันอยู่ในระดับที่มันน้อยปานกลางหรือว่าสูงมาก แต่สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นนะคะ เหมือนกันทุกระดับเลยนั่นก็คือยังไงยังไงก็ต้องปรับพฤติกรรมค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งเริ่มมีความดันโลหิตสูง ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยคุณหมอก็มักจะบอกว่าให้ลองไปปรับพฤติกรรมดูก่อนนะคะ สักหกเดือนหนึ่งปีลองดูว่าความดันมันลดลงได้บ้างไหม หรือว่ามีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการรับประทานยาร่วมด้วย ซึ่งถ้าบางคนนะคะที่ดูแลตัวเองดีปรับพฤติกรรมได้ดีเนี่ย ก็อาจจะทำให้ความดันโลหิตเนี่ยมันลดลงและก็ไม่ต้องทานยาก็ได้ การปรับพฤติกรรมมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว ก็คือการมีน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ลดอาหารเค็มนะคะ อาหารที่มีรสชาติเค็มๆ โซเดียมเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยง เลิกบุหรี่นะคะ เพราะว่าตัวบุหรี่จะมีสารที่ทำให้มีผลต่อหลอดเลือดในร่างกายของเราค่ะ การออกกำลังกายนะคะ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งที่ดี ลดการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แค่ลดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลี่ยง ที่แนะนำนะคะ ก็คือไม่ควรทานเกินวันละสองแก้ว ถ้าผู้หญิงเนี่ยดื่มแค่หนึ่งแก้วก็เพียงพอค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครในที่นี้นะคะ มีความกังวลหรือเปล่าว่าตัวเองมีความดันโลหิตสูงแล้วไม่ควรจะออกกำลังกายหรือเปล่านะคะ เพราะยิ่งจะทำให้ความดันมันสูงขึ้น ซึ่งบอกได้เลยว่า ไม่ใช่นะคะ จริงๆเนี่ยคนความดันโลหิตสูงเนี่ยยิ่งแนะนำให้มีการออกกำลังกายบ้างนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตเนี่ยมันยิ่งสูงเนาะ การออกกำลังกายเนี่ยมันสามารถจะช่วยลดความดันโลหิตได้ ซึ่งในขณะที่เราออกกำลังกายค่ะ ความดันมันก็จะมีการเพิ่มสูงขึ้นบ้างอยู่แล้วเล็กน้อยนะคะ ปกติเพราะว่ามันเราเริ่มเหนื่อยเนาะ หัวใจมันก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น แต่หลังจากออกกำลังกายค่ะ ความดันโลหิตเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลง ซึ่งผลระยะยาวของการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้ความดันโลหิตเนี่ยลดลงได้ค่ะ ซึ่งถ้าใครได้ลองออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วลองมาวัดความดันโลหิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วพบว่าความดันโลหิตตัวบนนะคะ ลดลง สอง มิลลิเมตรประหลอด ความดันโลหิตตัวล่างเนี่ยลดลง ห้า มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งถ้าลดได้แบบนี้นะคะ เขาบอกว่าจะช่วยลดความเสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจได้ถึง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคสมองได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้มีโทษนะ กลับเป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่ให้เราเนี่ยเป็นโรคร้ายค่ะ ทำไมเราจึงควรที่จะเริ่มออกกำลังกายคะ ลองดูกราฟนี้เลย กราฟนี้นะคะ มันจะเห็นว่าช่วงระยะแรกๆ ช่วงแรกๆเนี้ยมันกราฟมันจะค่อนข้างชัน มัน มันหมายความว่าในขณะที่เรามาเริ่มออกกำลังกายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นค่อนข้างจะชัดเจนเลย ดังนั้นใครที่แบบไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย ไม่ ไม่เคยลองนะคะ สิ่งแนะนำให้ลองดู และเราจะเห็นค่ะ ระหว่างที่เราไม่เคยออกเลยกับเริ่มมาออกกำลังกายเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไง และตารางนี้นะคะ เป็นตารางที่สรุปว่าเราควรที่จะรักษาความดันโลหิตของเราเนี่ยให้อยู่ในช่วงประมาณเท่าไหร่ เมื่อดูจากโรคประจำตัวของเราที่มีอยู่นะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเอาตารางเนี้ยลองไปตั้งเป็นเป้าหมายในการที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าทานยาร่วมด้วยใน ในบาง ในกรณีบางคนที่ต้องทานยานะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นแม่หมวยเล็กนะคะ แม่หมวยเล็กอายุ หกสิบสาม ปี เป็นเฉพาะโรคความดันโลหิตสูงอย่างเดียวนะคะ ก็ให้ดูในช่องตารางแรกนะคะ เขาบอกว่าควรที่จะรักษาความดันโลหิตให้อยู่ในช่วงความดันโลหิตตัวบน หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบ สำหรับความดันโลหิตตัวล่างก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย